นั่น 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 งัวฮ้อง งัวฮ้อง ควายฮ้อง งัวฮ้อง ควายฮ้อง แงะ แงะแล้ว เอ้า <laughs> อันนี้ก็นอนนี่ตั๋ว <laughs> เห็ดโคนออกไหม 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 มืดแล้ว มืดแล้ว เสียงหลานร้องเต็มเลย สามสาว ตั๋วน้อยก็ฮ้องหาแม่ <laughs> เอ้ย เหลือเกิน เหลือเกิน เออ ตั๋วเล็กก็ฮ้องหาแม่ ฮ้องหาแม่ อ้า ชะอม ชะอม มืด เดี๋ยวตัดมันลง ตัดมันลง มันสูง ตัดแล้วไปเพาะสวนนู่น ตัดไปเพาะสวนนู่น มืดค่ำแล้ว ค่ำค่ำมืดมืด โล่งนะคะ มีควายแล้วโล่งหมดเลยนะคะ วัวควายกินหญ้าหมดเลย โล่ง เดินสะดวก โล่งทุกที่ โล่ง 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 เห็ดจะออกไหมเนี่ย โล่งเลย หลานร้องแจ๋วแจ๋ว สาวน้อยคุณย่า สาวน้อยคุณย่า